ต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับละครเรื่องเรือนแพอ่ะเวอร์ชันล่าสุดเดี๋ยวจะพาไปดูว่า generation นี้เนี่ยได้ใครมาแสดงและแต่ละคนเนี่ยเล่นเป็นใครบ้างนะคะ
เรือนแพบทประพันธ์อมตะของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลหรือพระองค์ชายใหญ่ ถูกค่ายเอ็กแซกนำกลับมาปัดฝุ่นสร้างเป็นละครฟอร์มยักษ์เอาใจคุณผู้ชมอีกครั้ง พร้อมเปิดตัวสามนักแสดงนำกันนภัทรโตโน่ภาคีและสนยุค ที่มารับบทเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด แย่งชิงผู้หญิงคนเดียวกัน ซึ่งรับบทโดยสาวเอกบุษกร ซึ่งแต่ละคนเผยว่าหนักใจไม่น้อยกับบทบาทที่ได้รับ โดยเฉพาะหนุ่มกัน เพราะถึงจะเรียนการแสดงกับหม่อมน้อยมาแล้ว แต่ก็กดดันเพราะเป็นละครเรื่องแรกค่ะ
พ่อก็จะให้ฟังด้วยแล้วก็แล้วก็ชอบมากๆ แต่ว่าในในในละครเรื่องนี้ก็จะมีเพลงเพลงเก่าๆ สมัยคุณอาชรินทร์นันทนาธรที่ที่ต้องร้องอีกหลาย ๆ เพลงด้วยนะครับก็ก็เป็นอะไรที่ท้าทายพอสมควรครับเพราะเป็นเพลงที่เราไม่เคยฟังมาก่อนเลย ก็กดดันนะครับ กดดันว่าจะกี่เทคอะไร <laughs> เพราะว่าเยอะแน่นอนนะครับกลัวว่าพี่เขาจะต้องเปลืองฟิล์มกับเราไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเอ่อ
ครับ นายทำได้กัน
ก็จะพยายามพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับผมให้เวอร์ชันนี้เนี่ยเวอร์ชันเรือนแพเวอร์ชันโตโน่กันสนพี่เอกอะ
เป็นตำนาน
เวอร์ชันตำนานที่จดจำอีกรุ่นลูกรุ่นหลานเราครับ
ครับ
นะครับ
จำคำพูดนี้ของกันเดอะสตาร์ไว้ครับ
คือก็มีมีแอบหนักใจบ้าง เพราะว่าอ่ามันเป็นละครที่ทำมาทุกรุ่น มันก็ดีทุกรุ่นเลย คนก็ติดตามทุกรุ่นอ่าผมก็อยากรักษาคุณภาพของเรื่องเรือนแพไว้ให้ดีเหมือนเดิมนะครับ
เรื่องนี้ต้องมีการชกมวยด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็อาจจะ ตรงข้ามหน่อยเพราะว่าผมก็ จะดูมีระดับแล้วก็
โอ้
ไฮโซนะครับชีวิตจริงของผม
ออกผมออกไปออกจากที่ไปดีนะ ขอไปอ้วกเลย
ครับก็คือเมื่อก่อนเราก็ตีแต่กอล์ฟแต่ว่าวันนี้เราต้อง
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟที่ตีไงพี่ขอดูท่าขอดูท่าเลย
พอแล้วตลก ก็ ท้าทายดีครับเพราะว่าเรา เราก็ชอบเกี่ยวกับมวยไทยอยู่แล้วนะครับครับ
ต้องมีการฟิตหุ่นอะไรยังไงบ้างเพราะต้องโชว์ซิกแพคซิกเพิกอะไรอย่างงี้
ถอดได้เลยตรงนี้ถอดได้เลยไหม
เออกันครับ เคยมีคนต่อยกันในเวลาสัมภาษณ์ไหมครับครับครับคือคือคือเหนื่อยครับเพราะว่า
ว่าแต่ต้องมารับบทเพื่อนแย่งแฟนเพื่อนอย่างเนี้ยถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยจะเลือกผู้หญิงหรือว่าเพื่อนดีล่ะคะ
เออ ผู้กำกับเขาอยาก
ถ้าเป็นเพื่อนที่แบบรักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องเลือกเพื่อนแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนที่อย่างพี่โตโน่ไงครับ ไม่มีทางให้อยู่แล้ว
ตอนสัมภาษณ์น่ะยิงมุกใส่กันไม่ยั้ง แต่ฉากในละครนั้นมีแต่ซีนอารมณ์ให้ได้แสดงฝีมือกันเพียบ ซึ่งทั้งสามหนุ่มก็พร้อมรับกับกระแสวิจารณ์หากถูกเปรียบเทียบกับเวอร์ชันก่อนๆค่ะ
จะว่าไปแล้วก็ดีนะคะ เรื่องเรือนแพจะเป็นอมตะค่ะ เพราะว่าเมื่อมี generation ใหม่มาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีนักแสดงหน้าใหม่มา แล้วก็เล่นไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะ และต่อไปนี้คุณผู้ชมก็จะเจอกับสิ่งที่ต้องเป็นอมตะค่ะ ถ้าหายไปแล้วแย่แน่โฆษณาค่ะ